สวัสดีครับ พบกับแม็กนะครับที่ช่อง Mcford นะครับวันนี้นะแม็กมีกระบะยอดนิยมนะครับกับรุ่นแคปยกสูงนะครับรุ่นขายดีนะครับก็คือรุ่น Open Cab XLS 6 AT คันนี้นั่นเองนะครับราคาจัดจำหน่ายนะครับอยู่ที่ 809,000 บาทนะครับตอนนี้นะจัดโปรโมชั่นพิเศษนะครับเหลือเพียง 699,000 บาทนะครับแล้วก็นะช่วงนี้จัดโปรให้ลูกค้าหนักๆเลยนะครับเดี๋ยวไว้ฟังท้ายคลิปแล้วกันนะครับตอนนี้นะเรียกว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับที่ขายดีทั้งตัวแคปและ4ประตูเลยนะครับตัวนี้เป็นเครื่องยนต์นะครับ 2.0 นะ 170 แรงม้า 405 แรงบิดนะครับมาพร้อมกับเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีดเลยเดี๋ยวพาไปชมรอบคันกันนะครับก่อนรับชมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับไปชมรอบคันกันว่าหน้าตาเดิมๆหล่อขนาดไหนนะครับมาชมกันเลย ตัวนี้นะครับคือรุ่นแคปขายดีของเรานะครับกระจังหน้านะครับยังเป็นสีเทาอยู่นะครับมีโลโก้ FORD Ford นะครับสีน้ำเงินตัดสีโครเมียมหล่อๆแบบนี้นะ ส่วนตัว รังผึ้งด้านในนะครับจะเป็นสีดำด้านนะครับตัดกับสีตัวขีด2ขีดด้านหน้านะไฟหน้านะครับเป็น multi-reflector แบบ LED นะครับหรือว่า C-clamp นั่นเองนะจะมีไฟ daytime นะครับส่องเวลากลางวันเลยอันนี้สว่างมากๆนะลูกค้านะครับที่ ใช้รถอยู่นะครับขับตามรถคันหน้าเนี่ยคันหลังคันหน้าเราเนี่ยจะเห็นเลยนะว่ารถเราวิ่งตามอยู่นะครับจะมีไฟเลี้ยวไฟสูงไฟต่ำจะอยู่ในโคมเดียวกันเลยนะครับด้านล่างนะครับแคปนะครับตัวเริ่มเกียร์ออโต้ได้ไฟตัดหมอกมาแล้วด้วยนะครับเป็นไฟตัดหมอกแบบฮาโลเจนนะครับจะมีตัว C เป็นเอกลักษณ์นะครับตัวนี้นะครับไม่ได้เหมือนกับตัว4ประตูนะที่เป็นตัวโมเดล 2025 เป็น 2025 เหมือนกันนะครับแต่ว่าโฉมยังเป็นโฉมเดิมอยู่นั่นเองนะครับด้านล่างนะครับก็คือกันชนหน้านะจะเป็นสีเดียวกับตัวรถเลยนะครับมีห่วงลากจูงให้1ห่วงฝั่งผู้โดยสารนะครับแล้วก็นี่ ฝากระโปรงลวดลายนะครับแบบ power dome นะครับช่วยในเรื่องของการขับขี่นะครับลู่ลมให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นนั่นเองด้านข้างตัวรถนะครับซุ้มล้อนะครับขนาด3นิ้วนะครับเป็นสีดำด้านนะครับอันนี้ก็มากับตัวรถเลยนะครับช่วงล่างเป็นปีกนกอิสระแบบ2ชั้นมาพร้อมกับเหล็กกันโคลงหน้าดิสหลังดำนั่นเองนะครับส่วนแม็กและยางเนี่ยเป็นแม็กขอบ17นะครับเป็นล้ออลลอยสีโครเมียมนะครับตัวนี้ยังเป็นล้อสีโครเมียมอยู่นะครับจับคู่นะครับมากับยาง Bridgestone นี่หน้าตาจะเป็นแบบนี้เลยนะครับส่วนซีรีส์ยางเนี่ยจะเป็น 255 70 R17 นะครับอันนี้ก็เรียกว่า XLT ขอบ 17 ใช่ไหมตัวนี้ก็ยังเป็นขอบ 17 นะครับเรียกว่าเป็นแม็กลายเดียวกันเลย อ่ะ แก้มข้างนะครับตัวนี้ก็เป็นตัวใหม่แล้วรองรับมาตรฐาน Euro 5 แล้วนะครับก็จะไม่มีโลโก้คำว่าเทอร์โบแล้วนะครับ ตัวกระจกกันบ้างหูกระจกนะครับจะเป็นสีเดียวกับตัวรถเลยมาพร้อมกับไฟเลี้ยว LED ตัวนี้เป็นพับมือปรับเลนไฟฟ้านะครับส่วนตัวกระจกเนี่ยก็สามารถเลือกฟิล์มได้นะครับเป็นฟิล์มเซรามิกแท้นะ40 60 80 นะครับ บันได นี่เป็น ที่เหยียบนะครับที่มากับตัวรถเลยเป็นสีดำด้านหล่อๆแบบนี้ทำความสะอาดง่ายด้วยนะครับเพราะว่าจะมีร่องนะครับไว้ฉีดทำความสะอาดอยู่นะครับ ขอบกระบะกันรอยนะครับก็มีให้แล้วนะครับทั้ง3ด้านเลยสามารถนะครับ แกะออกมานะครับไขน็อตติดตั้งพวก sport bar หรือ roll bar ได้นั่นเองนะอันนี้ก็ช่วยในเรื่องของการบรรทุกของนะให้รถเนี่ยไม่ โดนขีดข่วนนะครับอันนี้ช่วยได้เยอะมากๆนะครับฝาน้ำมันนะครับเป็นแบบ pop-up แล้วนะครับนี่ B7 B20 นะครับอย่างที่แจ้งไปรองรับมาตรฐาน Euro 5 แล้วช่วงล่างนะครับตัวนี้เป็นโช้คไขว้ที่แยกออกมาจากตัวถังหรือเชสซีนั่นเองมาพร้อมกับแหนบแผ่นบาง4เส้นนะครับตัวนี้รับน้ำหนักได้ถึง 1.3 ตันเลยนะครับแล้วก็ไอตัวโช้คอัพที่แยกออกมาจาก เชสซีเนี่ยเรานะครับสามารถนะครับขับรถนะครับให้ยึดเกาะถนนให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะที่เหยียบด้านข้างตัวรถนะครับรับน้ำหนักได้ถึง100กิโลเลยมาดูท้ายกระบะกันบ้าง ไฟท้ายนะครับตัวนี้ก็เป็นไฟหลอดหรือไฟไส้นั่นเองนะที่ดวงโตๆใหญ่ๆแบบนี้ครับรถนะครับที่ขับตามหลังก็จะเห็นไฟท้ายของเรานะครับ ไฟเบรกดวงที่3จะอยู่ตรงมือเปิดนะครับโลโก้ฟอร์ดมีให้มีกล้องมองหลังมาให้แล้วด้วยนี่คือกระบะตัวเริ่มต้นนะ มีกล้องมองหลังมาให้แล้วนะครับ sync กับหน้าจอ 10.1 นิ้วด้านในนะพร้อมกับเส้นกะระยะนะครับเป็นแบบเลนส์วายด้วยนะมองเห็นชัดเจนสติกเกอร์ XLS ครับ ปั๊ม Ranger มาให้กันชนท้ายเห็นไหมแตกต่างอยู่นะกับ4ประตูกันชนท้ายนะครับจะเป็นสีดำตัดกับสีตัวรถนั่นเองนะครับพร้อมกับไฟส่องป้ายทะเบียนแล้วก็ยางอะไหล่มีให้นะครับเดี๋ยวไปดูด้านในกัน ตัวนี้นะครับก็จะยังเป็นเบาะผ้าอยู่นะถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะเดี๋ยวเรานะครับเปลี่ยนเบาะหนังให้นะอันนี้เป็นเบาะผ้าเกรดพรีเมียมนะครับหล่อๆแบบนี้เลยตัวคอนโซลนะครับก็จะเป็นสี ดำนะครับตัดสีโครเมียมหล่อๆแบบนี้นะจอกลางนะขนาด 10.1 นิ้วรองรับ Apple CarPlay Android Auto แล้วก็ Sync 4A หน้าจอทัชสกรีนนะครับนี่ สีสันสวยงามเลยนะครับ แอร์นะครับออโต้มี Type C ให้ USB ให้นะครับแล้วก็ระบบที่เพิ่มเข้ามาใหม่นะครับระบบ iStart Stop นั่นเองนะครับนี่ก็มีมาให้แล้วนะครับปรับโหมดการขับขี่ได้ด้วยนะนี่คือตัวเริ่มนะปรับโหมดได้ถึง4โหมดเลยนะครับหัวเกียร์อัตโนมัติแบบสั้น6 speed สามารถเล่น paddle shift ที่หัวเกียร์ได้มีช่องวางแก้วน้ำให้มีเบรกมือนะครับแบบคันโยก พวงมาลัยนะครับจุดเด่นของเราอีกหนึ่งจุดเลยพวงมาลัยไฟฟ้า 100% เลยปรับระดับได้4ระดับนะครับกุญแจรีโมท แบบไข1ดอกนะครับแล้วก็กุญแจแบบไข1ดอกนะ หน้าจอนะครับด้านหลังพวงมาลัยนะขนาด8นิ้วนะครับ เป็นสีสันสวยงามเป็นหน้าจอดิจิตอลนะ มีไฟตัดหมอกนะครับอย่างที่แจ้งไปนะครับว่าเวลาใช้งานเนี่ยสามารถกดนะครับใช้งานนะครับไฟหน้าก็ออโต้ด้วยนะครับส่วนด้านหลังนะครับก็จะเป็นเบาะแคปนะเดี๋ยวเราก็จะติดตั้งเบาะแคปให้นะครับมีช่องเก็บอุปกรณ์ทั้ง2ช่องเลยนะครับอันนี้เรียกว่า น่าใช้งานมากๆนะครับสำหรับลูกค้านะครับที่กำลังมองหารถแคปยกสูงอยู่นะครับ ตอนนี้นะจัดโปรโมชั่นพิเศษนะครับ ดอกเบี้ยพิเศษ 0% นะครับถึง 5 ปีเลยนะครับหรือนะครับท่านใดนะครับอยากใช้เงินออกรถน้อยนะครับ เพียงฟังดีๆนะ 9,900 บาทนั่นเองนะครับ ก็ท่านใดนะครับอยากได้เป็นเจ้าของนะครับกับรุ่น Open Cab XLS 6 AT คันนี้นะครับ ตอนนี้นะครับจัดโปรให้ลูกค้าแล้วนะ สามารถจับจองได้นะ หรือใครนะครับอยากได้ชุดแต่งรอบคันนะครับก็สามารถทักมาคุยกันได้ ยังไงวันนี้ก่อนจากกันก็ฝากแคปนะครับ XLS 6 AT คันนี้ด้วยเดี๋ยวคลิปหน้านะครับแม็กจะพาไปชมรุ่นไหนติดตามกันคลิปนี้ไปแล้ว สวัสดีครับ